ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาดูวิธีการทำสาย กลมเล็กๆนะครับ ใช้เป็นห่วงใช้เป็นสายก็ได้นะครับวิธีการทำก็ ตัดสาย แบ่งครึ่งนะครับขนาดเล็ก ถ้าต้องการเล็กก็ใช้สายเล็ก นะครับสลับกันเพื่อความสวยงามสีขาวสีชมพูหรือสีอะไรก็ได้ที่คุณมีนะครับที่จัดซื้อมา แล้วก็สาน แบบสานให้กลม สานให้กลมให้เล็ก วิธีการดึงแล้วก็ หักสายด้านนี้ แล้วก็พับมาด้านนี้ แล้วก็ดึง แล้วทีนี้ก็ฝั่งซ้าย นะครับฝั่งซ้าย พับคืนฝั่งซ้ายแล้วก็ดึง แล้วก็ด้านขวาพับ ด้านซ้ายพับดึง ดึงนะครับต้องดึงนะครับดึง ดึงให้เข้า ดึงให้เข้า ดึงให้ดีดึงให้แน่น พับแล้วก็ดึง ตวัดมาแบบนี้แล้วก็ม้วนขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ดึง ง่ายๆนะครับ พับกันไปพับกันมาทักกันไปพับกันมานะครับแบบนี้ ลักษณะการดึง เอาสายที่อยู่ด้านล่างสุดนะครับ พับขึ้นไป พับขึ้นไปนะครับแล้วก็ม้วน พับดึง อย่างนี้นะครับมันจะได้สายลักษณะกลม นะครับกลมแล้วก็น่ารัก สวยนะครับสำหรับ ผู้ที่ สานยังไม่เป็นนะครับก็ลองฝึกดู เคล็ดลับอยู่ที่การดึงนะครับ แล้วก็ตัดสายให้เสมอ ดึงให้แน่นนะครับวิธีการดึง เราต้องการยาวสั้นขนาดไหนเราก็ดึงสานไปเรื่อยๆนะครับดึง ให้แน่น มันจะได้ สายมันจะได้กระชับแล้วก็ เข้าหากันได้กระชับนะครับดึง จับก็ดึง จัดแล้วก็ดึงนะครับ ดึงเข้าไปเรื่อยๆ ดึงเข้าไป นะครับ เนี่ยจะได้สายกลม วิธีการทำสายกลม สายนี้ล่างสุด ล่างสุด ดึงขึ้นมาพันนี้ แล้วก็ดึง ทีนี้ก็ฝั่งนี้ สายด้านนี้ แล้วก็มาพันก็ด้านนี้ ดึง ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ แล้วแต่ความยาวเราต้องการยาวเราก็ ถักให้ยาว ทำไปเรื่อยๆ ทำไปให้เรื่อยๆครับ ทำไปเรื่อยๆเลย มาเช็คดูว่า พอหรือยัง นะครับ ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้ ดึงเคล็ดลับอยู่ที่การดึงนะครับดึง ใช้ข้อมือที่แข็งแรง นิดหนึ่งนะครับคนที่ ข้อมือไม่แข็งแรงก็ทำไม่ได้นะนี่เส้นผมต้องดึง ทำบ่อยๆนะครับจะชิน จะมีแรงเอง สำหรับข้อมือ การถ่ายทำแบบบ้านๆนะไม่มีตัดต่อนะครับไม่มีตัดต่อ ทำให้ดูนะครับ ก็ยังไม่เก่งนะครับเพิ่งทำไปเรื่อยๆฝึกทำไปเรื่อยๆถ่ายทำไปเรื่อยๆเมื่อเราได้ ความยาว พอแล้วนะครับ ถ้าเราน่าจะได้พอแล้วแล้วก็ หาเทปกาวอะไรก็ได้ครับมาพัน เทปกาว พันไว้ก่อนนะครับถ้าเราไม่พันนี่มันก็จะ คลายออก มันจะหลวมไปหมดนะครับแล้วก็พันไว้ก่อนที่เราจะไปใส่ประกอบเข้าในตัวกล่อง หาไม่เจอ ที่พันไม่เจอแล้วก็เอาอันนี้หนีบไปก่อนนะครับ หนีบ เวลาเราจะใส่แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ถ้าเราทำเสร็จ ก็นับดู 1 2 3 กล่องมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17 7น่าจะอยู่ที่ตรงกลางนะครับ 5 ทำมาฝั่งละ 5 ครับ แล้วก็ใส่เลย สวมเข้าไปเลย รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวนี้เป็นมือเปิดนะครับ เป็นมือเปิด ตั้งแต่ประตูก็ยังมีมือปิดมือเปิดนะครับ กระเป๋าเรากล่องเราก็เหมือนกัน ใส่เข้าไป เพื่อความสวยงาม ถ้าลูกค้าบอกไม่ชอบเราก็ไม่ต้องใส่ นะครับ อย่างนี้นะครับ ชัดเจนไหม แล้วก็ทับ เหมือนเดิมนะครับทำลาย ลวดลายลูกเล่นเพื่อความแข็งแรง แล้วก็เป็นรูป ดอกไม้อะไรก็ได้นะครับ เราก็ทำเข้าไป ฝั่งนี้ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้ โอเคนะครับ แล้วจะเราจัดใส่ เข้าไป